เอาละครับ ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณวาได้เป็นที่เรียบร้อยครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับ สวัสดีครับคุณวา
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณวาสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
นะครับ เมาไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเยอะ เราคุ้นเสียงกันอยู่แล้วคุณวา นะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาอีกที
ใช่ค่ะ
นะครับ เกี่ยวกับบ้านเช่าหลังหนึ่งที่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ใช่ค่ะ
นะครับ บ้านเช่าหลังโรงไม้ไปได้ยินได้ฟังยังไงมาเชิญเลยฮะคุณวาครับ
ค่ะ <coughs> คนที่เล่าให้ว่าฟังเนี่ยนะคะแกชื่อน้าป้อมค่ะ
ครับ ครับ
เมื่อประมาณสักปีสองห้าสามศูนย์ค่ะ
ครับ
น้าป้อมเนี่ยแกเป็นคนกรุงเทพแต่ว่าไปเอ็นทรานติดที่มอหาดใหญ่
ครับ
ก็ไปพักอยู่ในหอของมหาวิทยาลัยค่ะ เอ่อ มอนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะมีเพื่อนที่พักอยู่ด้วยกันสองคน แล้วก็มีเพื่อนที่เรียนอยู่คณะเดียวกันอยู่หนึ่งคนเป็นคนพื้นเพของจังหวัดสงขลาเลยนะนะคะ
ครับ
ชื่อโชค โชคเขาจะมีบ้านอยู่ที่คลองหอยโข่ง
อืม
วันหนึ่งโชคเนี่ยก็พาน้าป้อมมาค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านที่คลองหอยโข่ง
ครับ
ก็ไปผ่าน ดงไม้ที่หนึ่ง
อืม
ซึ่งน้าป้อมเนี่ยก็ชอบบรรยากาศแถวนี้มากเลย แกบอกว่ามันมันดิบดีแล้วมันก็
อืม
เอ้ยมันน่าอยู่มาก
ครับ
แกก็เลยบอกว่าอยากจะดูว่าแถวนี้มันมีบ้านเช่าไหม
ครับ
แกก็เลยลงลง เอ่อชวนโชคอะค่ะ
อืม
ไปดูบ้านเช่าอยู่ที่หลังโรงไม้นี้นะคะ
ครับ
หลังโรงไม้เนี้ยมันจะเป็น ที่ที่คนมุสลิมอยู่กันเยอะๆนะคะ
อืม อืม
คนมุสลิมเขาก็จะมีอาชีพในการที่ซอยหอม
ครับ
ซอยหอมไว้สำหรับส่งตามร้านไก่ทอด
อืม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 
ทั่วไปอะค่ะ แล้วก็ลักษณะ หลังโรงไม้เนี่ยก็คือหน้าโรงไม้เขาจะติดกับถนนเพชรเกษมนะคะ
ครับ
ส่วนข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นดินลูกรัง
ครับ
เป็นถนนลูกรัง แล้วก็จะมีบ้านเช่าอยู่ประมาณสักสี่ห้าหลังนะคะ
อืม
ติดกับโรงไม้ก็จะเป็นบึงน้ำใหญ่ๆเลย
ครับ
ซึ่งมาบอกก่อนว่าทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ ทุกวันนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์เป็นอะไรไปหมดละ
อืม หมายถึงว่าทุกวันนี้คือ location ที่คุณวาเล่ามามันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
มันไม่มีแล้วค่ะใช่มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เออเออเออ ครับ
แล้วก็บ้านเช่าตรงเนี้ย ที่เป็นบ้านปลูกใกล้ๆกันนะคะ ติดๆกันเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นบ้านไม้สองชั้น
อืม
แล้วก็มันจะบรรยากาศมันจะเป็นน้ำขัง แล้วก็มีกอกกขึ้นหลังบ้านนะคะ เต็มเป็นพื้นที่เป็นบริเวณเลยอะ
ครับ
แล้วน้าป้อมแกไปเดิน แล้วแกก็แบบชอบ
อืม
แกชอบบรรยากาศแบบนี้ แกก็เลยไปถามหาคนงานในโรงไม้อะค่ะ
อืม
ว่า มันมีบ้านเช่าเหลือบ้างไหม
อืม
คนงานก็เลยบอกว่าเนี่ยบ้านเช่าหลังเนี้ย
ครับ
เดือนละแปดร้อยบาท
ครับ
แล้วป้อมก็เออดี ก็เลยจะเช่าอยู่
อืม
แล้วทีนี้โชคเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไกลจากมอนะ
ครับ
เพราะว่า จากจากที่เขาดูเนี่ยจากที่เขาบ้านเช่าที่เขาอยู่ไปจนถึงมอเนี่ยเมื่อมันไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆกันเลย
อืม อืม
แต่แล้วน้าป้อมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็นั่งรถเมล์นั่งรถสองแถวอะค่ะจากคลองไหโขงนั่งรถแถวของคลองไหโขงอะนะคะไปลงพลาซ่าแล้วก็นั่งรถจากพลาซ่าเนี่ยไปต่อที่มอได้
อืม อืม
คือไปได้สะดวกไม่เป็นไรเขาเขาชอบเขาชอบที่ที่อยู่ตรงนี้
คือ คือ คือง่าย ๆ ว่าไกลก็ยอมเพราะชอบ
ใช่
เออ
ชอบชอบบรรยากาศ
ๆ ๆ
ทีนี้เนี่ยพอเขาไปถึงมหาลัยนะคะเขาก็ไปชวนเพื่อนที่พักอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ
ครับ
มาพักอยู่บ้านเช่าหลังนี้ ก็ทั้งสองคนก็มานะคะ ลักษณะบ้านเช่าก็จะเป็นบ้านไม้สองชั้น
อืม
ด้านบนเนี่ยมีสองห้องนอน
ครับ
ด้านล่างเป็นห้องโล่งๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วเปิดประตูหลังบ้านไปก็อย่างที่ว่าบอกจะเป็นน้ำขังแล้วก็เป็นกอกกขึ้น
อืม
โอ้บรรยากาศดีแกแกบอกนะว่าบรรยากาศมันดีมาก
ครับ
และป้อมก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือเขาจะชอบอ่านหนังสือตอนกลางคืน
ครับ
เขาก็จะไปซื้อโซฟามือสองโซฟาเดี่ยวมือสองอะค่ะมาตั้งไว้หน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็โคมไฟใส่ถ่านไว้อันหนึ่งไว้สำหรับอ่านหนังสือตอนกลางคืน
อืม ครับ
แกบอกมันได้บรรยากาศมากสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มี
อืม
มือถือมันจะไม่มีอะไร
อืม
ความสะดวกใดทั้งสิ้นนะนะคะ
ครับ
แม้แต่ว่าร้านน้ำชาที่ทางใต้เขาจะนิยมกันสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วเด็กนักศึกษาส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เวลาในการอ่านหนังสือ
อืม
แกก็เลยมีความรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศแกมากเลยถ้าแกอ่านหนังสือเนี่ยลมมันจะโชยมันจะพัดแบบสมัยนั้นแถวนั้นไม่ค่อยมีบ้านคนด้วยค่ะ
ครับ
ก็ยิ่งแกยิ่งชอบใหญ่เลย
อืม
พอแกเข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยแกก็มีความรู้สึกว่า ข้างบ้านก็ก็เริ่มปฏิสัมพันธ์กับข้างบ้านน่ะนะคะ
ครับ
ข้างบ้านเนี่ยเขาก็จะเป็น ไม่ไม่ใช่คนอิสระเอ้ยไม่ใช่คนมุสลิมเป็นคนไทยมาจากระโนด
อืม ครับ
แกชื่อพี่น้อย น้อยเนี่ยเป็นนักเลงเก่าอะค่ะอยู่ระโนดแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ
อืม ๆ
แต่ก็แกจะมีภรรยาอยู่คนหนึ่งชื่อพี่แดง
ครับ
มีลูกสองคนคนโตชื่อเจ้าหมีคนเล็กชื่อเจ้าหมู
อืม
เจ้าหมีเนี่ยอายุไม่น่าจะเกินสองขวบอะค่ะ
ครับ
เดินต่อแตะต่อแตะพูดยังไม่ค่อยเป็นคำเลย
อืม
ส่วนเจ้าหมูเนี่ยแบเบาะมาก
ครับ
แล้วก็พี่น้อยกับพี่แดงเนี่ยจะตีกันประจำทะเลาะกันประจำเลยค่ะซ้อมเขาเรียกอะไรลงไม้ลงมือกันนะคะเนื่องจากว่า
อืมๆ
พี่น้อยแกจะเป็นคนชอบดื่มนะคะพอเมาก็จะ
อืม
ทุบตีภรรยาอะไรเงี้ยซึ่งน้าป้อมแกก็จะเห็นเป็นเป็นเรื่องปกติอะว่าเอาทะเลาะกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
นิสัยของพี่ป้อมก็คือเอ้ยนิสัยของน้าป้อมก็คือเขาจะอ่านหนังสือตอนกลางคืน
อืม
ทีนี้เนี่ย บ้านของพี่น้อยอะค่ะ เขาอยู่ใกล้ๆกับบ้านของบ้านเช่าของน้าป้อมอะนะคะเวลาตกกลางคืนที่ แกอ่านหนังสือเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีไอ้เจ้าหมีอะค่ะเดินเปิดประตูบานเปี๊ยมบ้านเขาอะนะคะ
อืม
แล้วก็ค่อยเดินออกมาด้วย ผ้าอ้อมที่ที่ทำเป็นกางเกงอะค่ะแล้วก็เดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะมาหน้าบ้านของน้าป้อม
ครับ ครับ
แล้วก็น้าป้อมเนี่ยเขาจะมีรั้วไม้เล็กๆกั้นพวกแกะ
อืม
แพะเป็ดอะไรที่มันจะเข้ามาในบ้านน่ะนะคะแกก็เลยจะทำรั้วกั้นไว้
ครับ ครับ
ไอ้เจ้าหมีก็จะเดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะมา
อืม
แล้วก็เอามือยื่นเข้ามาที่รั้ว
ครับ
แล้วก็พูดกับน้าป้อมว่าหนม
อืม
น้าป้อมก็จะเดินเข้าไปในบ้านก็ไปหยิบขนมมาแล้วก็มายื่นให้เจ้าหมีกินเจ้าหมีเขาก็จะกินกินขนมแต่กลางคืนเลยนะคะ
อืม ครับ
กินเสร็จเขาก็จะเดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะเข้าไปในบ้านจะเปิดประตูบานเฟี้ยมตัวเองอ่ะแล้วก็เข้าไปในบ้านหายไป
อืม ครับ
เป็นอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกวันเข้าเป็นความเคยชินของแกนะคะ
อืม ๆ
บางวันเนี่ย เออเจ้าหมีก็จะเดินต่อแตะต่อแตะมาขอหนมเสร็จก็จะไม่กลับบ้านก็จะเดินเลยไปถึงบึงน้ำแล้วพี่น้อยแกก็จะเดินออกมาจากบ้านค่ะแล้วก็มองน้าป้อมประมาณว่าลูกแกไปไหนแต่ไม่คุยกันนะคะ
อา อา
แล้วน้าป้อมเขาก็จะโบยโบยโบยปากไปทางบึงน้ำ
อา
พี่น้อยแกก็จะเดินไปเอาลูกพาดบ่าแล้วก็เดินกลับเอาเข้าบ้านไป
ครับ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกวันจนกระทั่งวันนึง ก็นั่งอ่านหนังสือปกติของแกเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ไอ้เจ้าหมีเนี่ยก็เดินมา
อืม
เดินเตาะแตะเตาะแตะมาพร้อมกับผ้าอ้อมตัวเดิมที่เหม็นฉี่นะคะ
อือ ๆ
เดินมาแล้วก็มาถึงบ้านหน้าบ้านนะป้อมก็แบมือเข้ามาในรั้ว
อืม
แล้วพูดคำว่าหนม
อืม
น้าป้อมก็เดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปหยิบขนมมาให้เจ้าหมี นี่จะเดินออกมา ก็ไม่เห็นเจ้าหมีอยู่ตรงนี้แหละ
อา
เจ้าหมีก็เดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะไปที่บึงน้ำ
ครับ
น้าป้อมแกก็ไม่ได้สนใจค่ะแกก็ก้มลงอ่านหนังสือของแกต่อ อ่านไปนานเลยแกบอกอ่านนานมาก
อา
ไอ้เจ้าหมีมันก็ไม่เดินกลับมาสักที
อา
น้าป้อมก็เลยสงสัยก็เลยเดินไปดูค่ะ
ครับ
เดินตามไปดู ที่ที่บึงน้ำอ่ะนะคะที่อยู่ข้างๆกับ
อา
กับเออโรงไม้อ่ะ ก็ไปเห็นเจ้าหมีอะค่ะ
อา
เออนอนคว่ำหน้าลอยอยู่ในในในน้ำในบึงน้ำอะค่ะ
โอ๊ย อา อา
แกก็ตกใจด้วยความที่ตัวแกเองอะว่ายน้ำไม่เป็น
ๆ ครับ
ก็กลับมาที่บ้านวิ่งกลับมาที่บ้านพี่น้อยอะค่ะแล้วก็ไปเคาะประตูเรียกพี่น้อย
อืม อืม
พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อย บ้านก็เงียบไม่มีเสียงตอบค่ะ
ครับ
แกก็เคาะใหญ่เลยเคาะเสียงดังมากเลยก็ไม่มีใครตอบ
อืม
เคาะจน คนในโรงไม้คนงานในโรงไม้คนหนึ่งอะค่ะ
อืม
แกก็เดินออกมาดูแล้วถามว่ามีอะไรไอ้น้อยมันเหรอ
ครับ
น้าป้อมก็เลยบอกว่า ไอ้เจ้าหมีมันตกน้ำ
อาๆ
จะให้พี่น้อยอะไปดู
อืม
คนงานเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไง
อา
ก็ไอ้น้อยกับเมียน่ะเขาไปละโนดตั้งหลายวันแล้ว
อ้าว
ทีนี้ น้าป้อมแกก็อ้าวแล้วที่แกเห็นน่ะคืออะไร
อา
แกก็เลยวิ่งกลับไปดูที่บึงน้ำอีกรอบนึง
ครับ
มันก็ไม่มีอะไรค่ะ
อาไม่
ทุกอย่างไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
ไม่เจอ ไม่เจอเด็ก
ไม่เจอเด็กไม่เจออะไรเลยแกก็เลยว่าสงสัยแกจะตาฝาด
เออๆ ๆ ๆเออๆ ครับ
แกก็เลยเก็บสัมภาระอ่านพวกหนังสืออะไรของแกค่ะเข้าใน ในบ้านแล้วแกก็นอนเช้าแกก็ไปเรียนปกติกับเพื่อนเพื่อนแกนะคะ
อา ครับ
พอตอนเย็นกลางคืน ก็กลับมาอ่านหนังสืออีก
อืม
ก็นั่งอ่านหนังสือไปได้สักพักหนึ่ง ก็ด้วยความที่บรรยากาศเงียบอะนะคะ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงข้างบ้านเนี่ยมันมีเสียงของประตูบานเฟียมอะค่ะ
อืม
ที่มันค่อยๆแง้มเปิดเข้ามาเปิดเปิดเข้าไปในตัวบ้านนะคะเสียงแอ๊ดเข้าไปในตัวบ้านแล้วก็มีมือเล็กๆของเด็กอะพยายามจะเอาตัวเองออกมาจากบ้าน
อืม อา
ก็เห็นว่าเป็นเป็นไอ้ไอ้เจ้าหมีนี่แหละพยายามจะทำดันตัวเองออกมาจากบ้าน
ครับ
ออกมาได้ครึ่งนึง ก็เห็นมือใหญ่ๆของ ของผู้ชายนะคะคว้าที่เอวของเด็กแล้วก็
อา อา
รวบตัวรวบตัวเข้าไปในบ้านแล้วก็ประตูบานเซนก็ปิดปุ้ง
อา ครับ
แล้วป้อมก็เอ๊ะไหนว่าไประโนด
อา
ทำไมกลับมาเร็วจัง
อา
ก็ไม่ได้สนใจก็อ่านหนังสือต่อ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงประตูบานเฟี้ยมมันดังอีก
ครับ
คราวนี้ก็เห็นเจ้าหมีมันเดินออกมา
อืม
เดินเดินเตาะแตะเตาะแตะออกมาเพื่อจะมาขอหนมน้าป้อมนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเดินมาแค่กลางทางยังไม่ถึงยังไม่ถึงตัวน้าป้อมอะค่ะ
ครับ
พี่น้อยเขาก็เปิดประตูออกมาแล้วก็มาคว้าตัวเจ้าหมีอะค่ะแล้วก็กลับเข้าบ้านไปแล้วก็ปิดประตูบานเฟียม
อืม อืม ครับ ครับ
น้าป้อมแกก็มองแกก็อ๋อไม่ไม่มีอะไรแกก็อ่านหนังสือแกต่อไป
อืม
จนกระทั่งหมดเวลาแกอ่านแกก็กลับเข้านอน
ครับ
นี่เป็นเป็นคืนที่สอง
อืม
พอเช้าวันรุ่งขึ้น ก็จะไปเรียนละ เพื่อนทั้งสองคนที่พักอยู่ด้านบนนะคะ
ครับ
ก็ทักน้าป้อมว่าเออได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหม
อืม ๆ
น้าป้อมก็เลยบอกว่าสงสัยจะเป็นหมาโดนรถชนที่ถนนใหญ่แล้วกลิ่นมันโชยมา
อืม ครับ ครับ
อย่าอะไรหรอก แกก็ ไม่ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะทุกคนก็ไปเรียน
อืม
เสร็จแล้วพอกลับมาตอนเย็นตอนกลางคืน แกก็มาใช้ชีวิตของแกปกติก็คือนั่งอ่านหนังสือเหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้พอคืนที่สาม ไอ้เจ้าหมีอะค่ะมันก็เปิดประตูบานเฟี้ยมออกมาอีก
อา
แล้วก็เดินเดินออกมา เดินออกมาหาน้าป้อมนะคะแล้วก็มาถึงตรงหน้าน้าป้อมแล้วก็ยื่นมือเข้ามาในรั้วแล้วก็พูดกับน้าป้อมว่าหนม
ครับ เหมือนเดิม อืม
เหมือนเดิมน้าป้อมก็เดินเข้าไปเอาขนมออกมาให้มัน
อืมๆ
พอออกมาให้เจ้าหมี ก็ไม่เห็นเจ้าหมีแล้วเจ้าหมีก็เดินต่อแตะต่อแตะไปที่บึง
อืม อืม
สักพักหนึ่งก็เห็น พี่น้อยอะค่ะออกมาจากบ้าน
อืม
แล้วก็มองหน้าน้าป้อมประมาณว่าเห็นลูกแกไหม
ครับ
น้าป้อมเขาก็โบยปากไปที่บึง
อา
แกก็อ่าแล้วแกก็บึงแล้วแกก็เอาไอ้เจ้าหมีพาดบ่า
อืม
แล้วก็เดินผ่านหน้า น้าป้อมมาค่ะแล้วก็เข้าบ้านไปปิดประตู
ครับ ครับ
เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แกก็อ่านไปของแกปกติอย่างกับแกเข้านอน
อืม
ตอนเช้าแกก็ ตื่นมาเพื่อที่จะไปเรียนนะคะแกก็มีความรู้สึกว่าเออมันมัน ทำไมหมาที่โดนรถสิบล้อชนกลิ่นมันแรงกันนะมันเหม็น
ครับ ครับ
ก็ยังไม่อะไรค่ะก็ยังไปโรงเรียนเอ้ยไปไปมหาลัยกันปกติ
อืม
ตอนเย็นกลับมาประมาณสักบ่ายสาม
ครับ
บ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยแหละมาพอ พอกลับเข้ามาถึงถึงบ้านนะนะคะ
อา
ก็เห็นตำรวจ
อืม
มุงเต็มบ้านพี่น้อยเลย
อา
แกก็เลยเดินเข้าไปที่บ้านพี่น้อยว่ามีอะไรกันพอเข้าไปถึงใกล้ๆบ้านกลิ่นเน่ามันตีออกมาจากบ้านพี่น้อยอะค่ะ
เออ
เหม็นมากแกก็เลยถามคนงานในโรงไม้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
คนงานเขาเล่าให้ฟังว่ามันเหม็นกลิ่นเน่ามาจากบ้านหลังเนี้ย
อา
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ครับ
ให้ตำรวจอ่ะเขามาเปิด
อืม
บ้านดูพอเปิดเข้าไปก็เห็น
อืม
พี่น้อยอะค่ะนอนอืดเสียชีวิตอยู่กลางบ้าน
โอ้โอ้
พร้อมกับเจ้าหมี
ฮะ
ที่นอนอืดเสียชีวิตอยู่ข้างกัน
เออ
เสร็จแล้วก็บอกหมอเอ่อตำรวจเขาสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาประมาณสามวันแล้ว
ครับ
แต่ป้อมก็ขนลุกเลยนะว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าแกเจอของแกทุกคืน
เออ ครับ
มาหาแกทุกคืนแล้วจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ตั้งสามวันได้ยังไง
อา ครับ
ทีนี้พอรู้ว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยน่าจะไม่ใช่พี่น้อยกับเจ้าหมีแล้วน่าจะเป็นผีหลอก
อา อา
แกก็เลยบอกกับเพื่อนเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ย้ายกันไปอยู่แถว
ครับ
คอหงส์แถวสามสิบเมตรเลยนู่นเลยนะคะแถวใกล้มหาวิทยาลัยเลย
ครับ ครับ อืม ๆ
เหตุการณ์มันก็ผ่านไปเลยค่ะ
ครับ
ไปหลายเดือนเลยจนกระทั่งวันหนึ่งโชคเขาก็ชวนน้าป้อมอะค่ะกลับบ้านที่คอหอยโข่งอีก
ครับ
ก็นั่งมอเตอร์ไซค์กันมาพอมาถึงตรงโรงไม้อะคือหน้าโรงไม้มันจะติดถนนใหญ่อะนะคะแล้วมันก็จะมีม้านั่งเออม้าหินอ่อนนั่งอยู่
ครับ อืม
ตั้งอยู่ที่หน้าโรงไม้ก็จะเห็นลุงยูนซึ่งเป็นคนงานในโรงไม้อะค่ะนั่งสูบบุหรี่
อืม ครับ
แกก็บอกให้โชคกับจอดรถแกก็เข้าไปคุยกับลุงยูนแกก็ไปสวัสดีลุงยูนแล้วก็ถามเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมลุง
อืม อา
ก็ถามลุงยูนเป็นยังไงลุงยูนก็เลยบอกว่าเออเนี่ยแกก็ไม่ได้อยู่ในโรงไม้แล้วนะ
ครับ
คือแกไม่ได้พักอยู่ในโรงไม้แล้วตอนนี้แกไปพักอยู่แถววัดท่าเคียน
อา
เพราะว่าอยู่โรงไม้ไม่ไหวผีน้อยดุมาก
ครับ
อยู่ไม่ได้เพราะว่าวันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงประตูบานเฟี้ยมอะค่ะ
อา
มันก็ค่อยเปิดปิดเอง
อา
หรือไม่ก็ได้ยินเสียงมันคนสำลักน้ำ
อา
อึกอักอึกอักอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็ไม่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาจากไหน
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กพูดเบาๆว่าน้ม
เออ
น้มลอยมาตามลมอย่างเงี้ยนะคะแกบอกแกก็อยู่ไม่ได้แกก็เลยย้ายไปอยู่แถววัดท่าเคียนแทน
เออ ครับ
เสร็จแล้วน้าป้อมแกก็เลยถามว่าเออแล้วตกลงเรื่องของพี่น้อยอ่ะ
เออ
ตกลงแกเป็นอะไรเสียชีวิต
อา ๆ
ลุงยูนเขาก็เลยบอกว่าตำรวจเขาบอกว่าเออนั้นพี่น้อยอ่ะไอ้ไอ้เจ้าน้อยอ่ะโดนสารพิษแล้วก็ส่วนไอ้เจ้าหมีเนี่ยจมน้ำตาย
ครับ อืม อืม
แต่จะตายไล่เลี่ยกัน
ครับ
แล้วน้าป้อมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่เจอตัวเมียแล้วก็เจอลูกคนเล็กคือเจ้าหมู
อา อา
อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย
ครับ
ลุงยุนก็อึกอักอึกอักเหมือนจะไม่อยากเล่าอะนะคะแต่แกก็เล่าให้ฟังว่า
อา อา
เออพี่น้อยเนี่ยแกชอบซ้อมพี่แดงอะนะคะ
อา
ทีนี้พี่แดงแกแค้น
ครับ
แกก็เลยเอายาเบื่อหนูอะค่ะผสมลงในกับแก้มอะ
อืม
ให้พี่น้อยค่อยๆกิน
อืม อืม
กินเข้าไปทุกวันทุกวันจนมันสะสม
ครับ
จนพี่น้อยทรุด
ครับ
แล้วก็วันนั้นน่ะทะเลาะกัน
อา
พี่แดงเขาก็เลยเอายาเบื่อหนูอะค่ะผสมข้าวที่ตอนที่พี่แดงพี่พี่น้อยแกทรุดแล้วอะนะคะ
ครับ อา
ผสมข้าวอะแล้วก็กรอกให้พี่น้อยกิน้
โอ เออ
ช่วงที่เขาชุลมุนกันอยู่เนี่ยไอ้เจ้าหมีอะมันก็แอบเปิดประตูบานเฟี้ยมอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เดินตัดแตะตัดแตะตัดแตะมาที่บึงน้ำเพื่อจะมาจับแมงปอค่ะแล้วก็พลัดตกลงไปในบึง
ครับ อา อา
กว่าที่พี่แดงอ่ะจะรู้ว่าลูกชายแกตกบึงอ่ะมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ
ครับ
จนแกมารู้ตัวอีกทีก็คือลูกแกจมน้ำตายไปแล้ว
อา
แกก็เลย มาจากบ้านนะคะมาที่บึงแล้วก็
อา
มางมลูกตัวเองอะค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็ไปวางคู่กับพี่น้อยที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะ
โอ้โฮ
ส่วนตัวแกเองอะ ก็ลูกคนเล็กอะค่ะของเจ้าหมูอะ
ครับ
หนีไปทางรัตภูมิ
ครับ
เสร็จแล้วพอตำรวจตามจับแกได้แกก็หนีความผิดโดยการผูกคอตายแล้วก็ เอ่อทิ้งเจ้าหมูอะค่ะไว้ญาติเลี้ยง
โอ้โฮ
ส่วน เอ่อน้าป้อมเนี่ยนะคะพอได้ยินอย่างนั้นรู้สึกว่าน่าสงสารนะมันเศร้าฟังแล้วมันก็รู้สึกมันเศร้า
อื มๆ ครับ
เหตุการณ์มันก็ผ่านไปหลายปีเลยค่ะ
อืม
เป็นแบบนานเลยจนกระทั่งน้าป้อมได้ไปทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ครับ
ก็ไปรู้จักกับพี่ตุ๋ม
อืม
ซึ่งพื้นเพเนี่ยเป็นคนหาดใหญ่
ครับ
พอรู้ว่าพี่ตุ๋มเป็นคนหาดใหญ่น้าป้อมก็ไปชวนคุยว่าเออเนี่ยเขาก็เคยอยู่หาดใหญ่นะเขาเรียนอยู่มอ
อืม อืม
เราก็รู้ว่าพี่ตุ๋มเนี่ยเป็นคนอยู่แถวแถวโรงไม้เนี่ย
ครับ
ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพี่ตุ๋มอยู่แถวแถวเนี้ยพี่ตุ๋มรู้ รู้เรื่องพี่น้อยไหมเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่เคยเช่าบ้านอยู่แถวแถวหลังโรงไม้แล้วก็
อืม ครับ
เคยอยู่ตอนสมัยพี่น้อยมีชีวิตอยู่ด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่วาเล่าให้คุณแจ็คฟังอะค่ะ
ครับ
ให้พี่ตุ๋มฟัง
อา
พี่ตุ๋มก็เลยบอกว่าอยากฟังความจริงไหมล่ะ
อา ๆ ๆ ๆ
เสร็จแล้วพี่ตุ๋มแกก็เล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วอ่ะ คนที่ฆ่าพี่น้อยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่พี่แดงหรอก
อา
มันคนที่ฆ่าพี่น้อยก็คือชู้ของพี่แดง
อา
ซึ่งพี่แดงเนี่ยแกมีชู้
ครับ
และชู้ของพี่แดงก็คือ หลวงนุ้ยไอ้ขอโทษหลวงหนุ่ย
อา
หลวงหนุ่ย พี่น้าป้อมแกก็ตกใจเลยเพราะว่าหลวงหนุ่ยเนี่ยคือคนคนเดียวกับที่วันแรกที่
อา
น้าป้อมไปเจอ
อา
ไอ้เจ้าหมีตกน้ำอะค่ะแล้ววิ่งไปเคาะประตูบ้านพี่น้อย
ครับ อาเออๆ
แล้วมีคนงานคนนึงออกมาบอกว่า พี่น้อยกับเมียเนี่ยกลับละโนดไปตั้งหลายวันแล้ว
อ๋อ คนนั้น เออเออ
คนคนนั้นนะคะ
ๆ ๆ
แล้ววันนั้นมันเป็นวันแรกที่พี่น้อยเสียชีวิต
ครับ
หลวงหนุ่ยเนี่ย เป็นชู้กับพี่แดง แล้วก็ทะเลาะกัน
อืม
วันนั้นน่ะ พี่น้อยอะค่ะแกเป็น เลือดออกในกระเพาะอะค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ นอนอยู่กับที่บ้านน่ะนะคะแล้วก็พอ หนุ่ยกับพี่แดงทะเลาะกันหลวงหนุ่ยก็เลยไปหาเรื่อง
ครับ
พี่น้อย
ครับ
เอายา เนี่ยกรอกใส่พี่น้อยแล้ว
อา
พี่แดงแกสู้แรงไม่ไหวอะค่ะก็ยื้อกันอยู่ เสร็จแล้วไอ้เจ้าหมีเนี่ยก็แอบเปิดประตูบานเฟียมอะค่ะแล้วก็เดินออกมา
อา
ที่บึงน้ำ จับแมงปอเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ลื่นพลัดตกลงไป
อืม อืม
กว่าพี่แดงจะรู้เนี่ยก็คือเจ้าหมีมันก็ตกน้ำเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
พี่แดงเขาก็เลยเอาศพลูกตัวเองออกมาวางคู่กันกับศพพี่น้อยซึ่งโดนกรอกยาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
อา ครับ
แล้วก็หลวงหนุ่ยเขาก็เลยพาพี่แดงกับ ไอ้เจ้าหมูอะค่ะหนีไปทางรัตภูมิ
อืม
เสร็จแล้วพี่แดงเนี่ยแกก็เลยบอกว่าแกจะฟ้องตำรวจ
อืม
ว่าหลวงหนุ่ยนะฆ่าผัวแก
ครับ
หลวงหนุ่ยก็เลยบันดาลโทสะค่ะก็เลยบีบ บีบคอพี่แดงเสียชีวิต
อ้อ
แล้วก็ฆ่าเจ้าหมูอะค่ะแล้วก็ทิ้งศพไว้ที่รัตภูมิเสร็จแล้วก็กลับมาที่โรงไม้เหมือนเดิมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ
จนกระทั่งศพมันอืดฟ้องขึ้นมานะคะ
ครับ
เสร็จแล้ว บอกว่ามือก็อ้าวแล้วทำไมลุงยูนถึงเล่าเรื่องแบบนี้ให้แกฟังล่ะ
เออ
พี่ตุ่มก็เลยบอกว่า ก็เมียของหลวงหนุ่ยอ่ะ เขากลัวว่าเสียเขากลัวจะเสียหน้าที่ผัวเขาไปเป็นชู้กับ
ครับ
พี่แดงเขาก็เลยมาสร้างเรื่อง
ครับ ครับ
มามาเปลี่ยนเรื่องอะค่ะแล้วก็มาปล่อยข่าวลือให้คนในโรงไม้รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
อา อ๋อ
แต่ว่าเจ้าของโรงไม้กับพี่ตุ่มเองเนี่ย เจ้าของโรงไม้เนี่ยรู้เรื่องราวพวกนี้มาจากตำรวจ
ครับ
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้พูดต่อนะคะเพราะว่าเรื่องมันมันมาหลายปีแล้วก็เลยมาเล่าให้แบบป้อมฟัง
อา อา ครับ
เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ มันซับซ้อนตรงนี้ หมายถึงว่า อ๋อ คนที่ คนที่ลงมือฆ่าทั้งหมดเนี่ยเป็นชู้
ใช่ค่ะ
เออ เป็นชู้ที่บันดาลโทสะที่อะไรก็แล้วแต่นะครับ แม้กระทั่งเด็กเนี่ยนะ โอ้โฮ เฮ้ย เออ นะฮะ คือหมายถึงว่าเรื่องนี้มันก็ต้องเป็นคดีความเป็นอะไรเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ใช่
เออ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เรื่องที่พี่ณป้อมที่เขาฟังมาเนี่ยข้อมูลแรกเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จ
ค่ะ
แต่อยู่ในโครงเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ พอมารู้ความจริงอีกทีนึง อ้าว กลายเป็นว่า เอ่อ ทางภรรยาเนี่ยไม่ได้ฆ่าสามี แต่เป็นชู้ที่มาฆ่าสามีภรรยาที่ภรรยาพยายามจะ จะช่วยอยู่แล้ว แต่สู้แรงไม่ไหว ผลสุดท้ายตัวเองก็ถูกฆ่าตาย
ใช่ค่ะ
โดยชู้ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
โอ้โห เรื่องพวกนี้นะ
แล้วเมียของชู้ก็มาปล่อยข่าวอีก
อืม
อีกทางหนึ่งนะคะเพื่อจะให้
เออ
เขาเรียกอะไรเพื่อจะเบนเบนประเด็นของสามีตัวเองอะค่ะ
ครับ ครับ นี่แหละฮะ เรื่องของการ เอ่อ หลาย หลายบ้าน อ่า เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะ หลายบ้านแล้วก็เรื่องของการดื่มเหล้าเมายาด้วย ครอบครัวไหนครอบครัวนั้นแหละฮะ เรื่องมันมีเรื่องนี้เข้ามานะ พังทุกครอบครัว ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันนะ คุณผู้ฟังเรื่องนี้ นะฮะโอ้คุณวาขอบคุณมากๆนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องของบ้านเช่าหลังโรงไม้
ค่ะ
เออนะฮะขอบคุณนะคุณวานะแล้วก็ครั้งหน้า
แต่เดี๋ยวแป๊บนึง
จ๋า
ว่ามี มามีเขาเรียกว่าอะไรมีเชื้อไว้เรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะฝากไว้ก่อนเกริ่นไว้ได้ไหมคะ
ครับครับ ได้เลยฮะ
ว่าตั้งชื่อไว้ว่าแรลลี่คันที่ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
เอ่อการ การแข่งแรลลี่อะค่ะเป็นคาราวานแรลลี่
อืม ครับ
แล้วก็ไปเจอเรื่องราวสยองขวัญอยู่ใน อยู่ในขั้นตอนของการเป็นขับรถแข่งไปแข่งแรลลี่อะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าว่างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ได้ฮะแรลลี่ครั้งที่เท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้เสียงมันหายไป
แรลลี่คันที่สิบเอ็ดค่ะ
แรลลี่ครั้งที่สิบเอ็ดนะแหมแค่เกริ่นหัวเรื่องมา
คันที่สิบเอ็ด
อ๋อคันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
อ่าแค่เกริ่นหัวเรื่องมานะครับกับชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วฮะคุณวาเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับเกี่ยวก้อยสัญญากันวันไหนคุณวาสะดวกกริ้งกลางมานะรอฟัง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยคืนนี้ขอบคุณมากๆนะคุณวานะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ